ชุดโปรโมชั่นสุดคุ้มมาแล้วนะครับ ทั้งหมดครบชุดนะครับ 3 เซต 3 อย่างนี้นะครับ ในราคา 1,990 บาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในราคา 1,990 บาทนะครับ ตัวนี้สุดคุ้มเลยนะครับ ตัวนี้ครับเป็นสว่านแบตเตอรี่นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ 1 ตัวยี่ห้อของบอนชินะครับ ตัวนี้เป็นหินเจียแบตเตอรี่นะครับ 1 ตัว ตัวนี้เป็นบล็อกแบตเตอรี่นะครับ ไว้สำหรับขันน็อตล้อรถทั่วไปนะครับ ขันน็อตทั่วไปนะครับ ครบเซตนะครับ แบตเตอรี่มีให้ 2 ก้อนนะครับ พร้อมที่ชาร์จ 1 ตัว ทั้งหมดนี้นะครับ ราคาพิเศษนะครับ ในราคา 1,990 บาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ชุดเลื่อยบาโซ่ 10 ขนาด 11.5 นิ้วนะครับ ใส่สำหรับหินเจียนะครับ เหมาะสำหรับการตัดไม้ทั่วไปนะครับ เพิ่มอีก 390 บาทเท่านั้นนะครับ รับไปเลยนะครับ ชุดบาโซ่นะครับ แปลงบาโซ่ แปลงหินเจียให้เป็นเลื่อยได้ ตัดไม้ได้สบายๆนะครับ นะครับ ครบชุดนี้นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ในราคา 1,990 บาทนะครับ ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปแน่นอนครับ รับชมรีวิวแต่ละชิ้นงานได้เลยนะครับ